ฉันบอกนายแล้วอย่าไปตีกะหรี่แถวนั้นมันแพงไม่เชื่อกันบ้างเลย
เฮ้ย มันทำเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย ไปไปดูเหอะ เว้ยเลยนั่นมันคนแก๊งเรา เฮ้ยหยุดนะเว้ย หยุด นี่มันไอ้หำเปียกเพื่อนเรา ไม่น่ามาเจอเรื่องแบบนี้เลย เราจะแก้แค้นให้นายไอ้หำเปียก
แล้วครอบครัวมันล่ะจะเอายังไง
เดี๋ยวฉันจะเป็นคนไปบอกเมียกับลูกสาวมันให้เอง เฮ้ย บ้า เป็นเพราะเราทิ้งเขาไว้แล้วก็ไปตีกันเลยอีก
อย่าโทษตัวเองเลย
เราจะทำยังไงดี
ไม่ต้องห่วงหรอก ใครที่ทำเรื่องแบบนี้ฉันไม่ปล่อยมันไว้แน่ แต่ที่ฉันสงสัยอยู่ก็คือไอ้หำเปียกมันไม่เคยไปมีเรื่องกับใครและใครอยากจะฆ่ามัน
ฉันรู้เขาเป็นคนดี
เฮ้ย หมอนั่นมันแก๊ง Yakuza เนี่ย ที่นี่แหละรังของพวกมัน
ใช่รังของพวกมันแล้วมันก็มีกันเยอะด้วยแล้วเอาอะไรมาพิสูจน์ว่ามันเป็นคนฆ่าไอ้หำเปียกล่ะ
พวก Yakuza ส่วนมากจะใช้มีดฆ่าไม่ใช่ปืน
อ่ะไม่ใช่ปืนงั้นถ้าเป็นแบบนี้ฉันจะเข้าไปถามมันตรงๆเลยว่ามันฆ่าไอ้หำเปียกทำไม
เอ่อขอโทษนะครับที่นี่เราอนุญาตเฉพาะสมาชิกเข้า
อะไรกันฉันมีบัตรผ่านพิเศษเว้ย
ทำแบบนี้ตำรวจแห่มาพอดี
เอ้าเหรอช่างหัวตำรวจสิวะ
รีบจัดการให้เสร็จๆไม่งั้นเราเจอปัญหาใหญ่แน่
นายบอกว่ามันไม่ใช่ปืนไงนายหลอกฉันนี่หว่า
ฉันหมายถึงส่วนใหญ่ไง
เฮ้ยลูกหมาแกฆ่าไอ้หำเปียกใช่ไหมหำเปียกต้องทายาซีมาโลชั่น
มึงตลกเหรอ
ฮะ มึงเป็นคนฆ่ามันใช่ไหม
บอกเรามาเถอะนาถึงฆ่านายไปก็ไม่ได้อะไร แต่ลูกกับเมียนายที่บ้านนายคงไม่อยากให้เขามาตายด้วยใช่ไหม
ฉันนี่แหละเป็นคนฆ่ามันเอง อยากฆ่าก็ฆ่าฉันอย่าไปยุ่งกับลูกเมียฉันเขาไม่เกี่ยวกูจะฆ่าพ่อมึงด้วยจำไว้ไอ้โง่ฆ่าฉันน่ะมันง่ายแต่ฆ่าพ่อฉันคงเป็นไปไม่ได้หรอก ก็เพราะว่าเมื่อปีก่อนพ่อฉันเพิ่งตายไป พ่อมึงตาย
แล้วทำไมแกถึงฆ่ามัน
เรื่องมันยาวจะให้เล่าไหม
ยังไงแกก็ตายอยู่แล้วขอฟังก่อนแล้วกันว่ามันเป็นมายังไง
ที่จริงแล้วไอ้หมอนั่นมันเป็นเพื่อนบ้านของฉันเองแหละ ก่อนวันที่ฉันจะฆ่ามันนะนะ มันปล่อยหมาบ้านมันมากัดหมาบ้านฉันแล้วไม่จ่ายเงิน หมาบ้านฉันตายไปจนหมดเลย ไม่ได้รับการรักษาแม้แต่ตัวเดียว
เท่าที่ดูนายก็เป็นคนรวยมีเงินมากมายนี่ทำไมไม่เอามารักษาเอง
ใครทำคนนั้นก็ต้องแก้เฮ้ย
พอได้ละ
คนแบบนี้มันไม่มีสิทธิ์อยู่ในสังคมเฮ้ยแกนี่มันโง่จริงๆเลยนะสมองแกนี่มันเล็กจนคิดอะไรไม่ออกเลยหรือไงฮะ มันก็ช่วยไม่ได้เลยนะหมอนั่นมันอยากเห็นแก่ตัวเองนี่ และนี่ก็คือผลที่มันควรจะได้รับ
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
เธอบอกว่าเธอจะเลือกเขาแล้วไม่
ฉันไม่ตลกมาร้องเพลงอะไรตอนเนี้ย
ก็แกเริ่มก่อนนี่ เรารีบหนีตำรวจก่อนดีกว่า นั่นไงมันแห่มาแล้ว